I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่กับแมนยูไหมสื่อเยอรมันเผยมาเตโควาพร้อมย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นหลังเอริกเทนฮากดึงเฟสเคนไปเฝ้าเสา ล่าสุดฟอร์เรียมแพทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสกายเยอรมันได้รายงานว่ามาเตโควาผู้รักษาประตูของเลเวอร์คูเซ่นเจ้าตัวได้ตัดสินใจแจ้งกับเอเย่นส่วนตัวแล้วนะครับว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาโอกาสกับทีมที่พร้อมส่งลงเฝ้าเสามากขึ้น หลังจากที่ทางด้านเอริกเทนฮากเข้าไปรับตำแหน่งกุนซือต่อจากชาบีอลอนโซและคว้าตัวมาร์คเฟสเคนผู้รักษาประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากเบรนท์ฟอร์ดทำให้อนาคตของมาเตโควาต้องตกไปเป็นผู้รักษาประตูสำรองอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากโดยก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ตัวของมาเตโควาเคยเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนยูหลังจากที่ตัวของโควาย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีมปีศาจแดงตอนที่อายุ 18 ปี ซึ่งอยู่กับปีศาจแดงนานถึง 5 ปีนะครับและถูกขายให้กับเลเวอร์คูเซ่นในราคา 9 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ซึ่งตัวของมาเตโควาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าตัวยังไม่ได้มีโอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่เกมเดียว และหลังจากนั้นตัวของโควาซึ่งปัจจุบันอายุ 25 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูทีมชาติเช็กต้องหาทีมใหม่อีกครั้งหากไม่อยากอยู่ในสถานะสำรอง หลังจากที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากเลือกที่จะคว้าตัวมาร์คเฟสเคนเข้ามาเฝ้าเสา โดยทางด้านฟอร์เรียมแพทเทนเบิร์กเผยว่ามีความสนใจจากหลายทีมนะครับที่สนใจคว้าตัวมาเตโควาไปร่วมทีมหลังจากที่นายทวารวัย 25 ปีรายนี้ได้รับไฟเขียวให้ย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นได้หากมีทีมพร้อมจ่ายค่าตัว 15 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามรายงานเสริมว่าอดีตโกเด็กปั้นของแมนยูสนใจกลับมาเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกโดยกำลังถูกจับตามองจากสโมสรเบอร์ลี่นะครับหลังจากที่ตอนนี้เบอร์ลี่กำลังจะเสียเจมส์แทฟฟอร์ดไปให้กับนิวคาสเซิลส่วนทางด้านแมนยูที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่ากำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เช่นเดียวกัน ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าทีมปีศาจแดงสนใจดึงมาเตโควากลับไปเฝ้าเสาหรือไม่ เพราะว่าแมนยูจะต้องหาทางปล่อยโอนาน่าออกไปให้ได้เสียก่อนก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับตัวของมาเตโควาที่ตอนนี้อายุ 25 ปี และที่สำคัญตัวของผู้รักษาประตูรายนี้ก็ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ถึง 2 ฤดูกาลเต็มนะครับน่าจะมีดีพอที่จะสามารถกลับมาเป็นมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าของถูกแบบนี้ทีมปีศาจแดงจะสนใจซื้อตัวมาร่วมทีมหรือไม่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ควรที่จะซื้อมาเตโควากลับมาร่วมทีมหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ค่อยเสียฟอร์มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนขายไปในราคา 9 ล้านยูโร ถ้าจะซื้อกลับมาในราคา 15 ล้านยูโรก็ถือว่าเป็นราคาที่รับได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับนักข่าวดังเผยแมนยูเอาจริงยื่นข้อเสนอแรกคว้าตัวโอลลี่วัตกินที่ตัวเลข 35 ล้านปอนด์วัดใจวิลล่าที่กำลังร้อนเงิน ล่าสุดวันที่ 2 กรกฎาคมทางด้านเบนจาคอบนักข่าวคนดังสายตลาดนักเตะของเมืองผู้ดีได้รายงานว่าตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นดีลสุดเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อเสริมทัพตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยการยื่นข้อเสนอแรกจำนวน 35 ล้านปอนด์ให้กับแอสตันวิลล่าเพื่อคว้าตัวโอลลี่วัตกินกองหน้าวัย 29 ปี หลังมีการติดต่อผ่านเอเย่นนักเตะเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยทางด้านเบนจาคอบได้รายงานว่าแมนยูต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ลาสมุสฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีที่ยังทำประตูได้ไม่มากพอนะครับแต่ว่าเป้าหมายกองหน้าที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงก่อนหน้านี้ล้วนแต่มีค่าตัวในระดับ 60-80 ล้านปอนด์ทั้งวิกตอร์โยเคเลฮูโกเอกิติเก้และวิกเตอร์โอซีเมนแต่ล่าสุดทางด้านเบนจาคอบนักข่าวคนดังได้เปิดเผยผ่านกิฟมีสปอร์ตว่าทีมปีศาจแดงมีเป้าหมายใหม่ที่มีโอกาสได้ตัวมาร่วมทีมก่อนออกทัวร์ปีซีซั่นนะครับนั่นก็คือโอลลี่วัตกินดาวยิงของแอสตันวิลล่าสโมสรร่วมลีกที่ตอนนี้สถานการณ์ของแอสตันวิลล่าต้องเร่งขายผู้เล่นออกจากทีมนะครับเพราะเนื่องจากการสรุปปีงบประมาณล่าสุดบัญชีของพวกเขาติดลบนะครับเสี่ยงต่อการถูกตัดแต้มในฤดูกาลหน้าเนื่องจากทำผิดกฎการเงิน PSR นอกจากนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าจะไม่สามารถซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมได้นะครับทำให้แมนยูเห็นช่องที่จะได้ตัวโอลลี่วัตกินมาร่วมทีมในราคาที่ไม่แพงมากนักโดยรายงานของเบนจาคอบได้ระบุว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอแรกให้กับวิลล่าไปแล้วนะครับด้วยค่าตัวรวมโบนัส 35 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวโอลลี่วัตกินวัย 29 ปีมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้าซึ่งตัวของวัตกินถือว่าเป็นดาวยิงที่สามารถพิสูจน์ผลงานในพรีเมียร์ลีกมาแล้วโดยในฤดูกาลล่าสุดยิงไปได้ 16 ประตูแต่มีรายงานว่าแอสตันวิลล่าต้องการได้ค่าตัวกองหน้าของพวกเขาที่ราคา 45-50 ล้านปอนด์ถ้าได้ในราคา 35 ล้านปอนด์จริงส่วนตัวแอดมินสนับสนุนเต็มที่นะครับสำหรับดีลของโอลลี่วัตกินเพราะถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ Transfer Market ตัวของโอลลี่วัตกินก็ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 40 ล้านยูโรนะครับหรือว่า 35 ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วข้อเสนอแรกที่ทีมปีศาจแดงยื่นไปให้กับแอสตันวิลล่าถือว่าสมเหตุสมผลนะครับในราคา 35 ล้านปอนด์เพราะถ้าจะขายในระดับ 50 ล้านปอนด์ส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าจะขายไม่ออกนะครับสำหรับโอลลี่วัตกิน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเฮลั่นซานโชมีแววใกล้ได้ทีมใหม่เหลืออีกแค่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้นล่าสุดทางด้านอัลฟาโลเปลูด้านักข่าวคนดังจากสกายอิตาเลียได้รายงานล่าสุดนะครับว่าทีมปีศาจแดงเตรียมปลดล็อกขายนักเตะได้รายแรกหลังมีลุ้นปล่อยตัวเจดอนซานโชปีกฟรีดอมไปให้กับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป็นที่เข้าใจกันว่าทีมปีศาจแดงต้องการโละนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอโมริมออกไปหลายแข้งและหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของเจดอนซานโชหลังจากที่เชลซีตัดสินใจส่งซานโชคืนให้ทีมปีศาจแดงนะครับโดยยอมจ่ายค่าปรับเป็นเงินจำนวน5ล้านปอนด์แทนการใช้ออปชั่นบังคับซื้อขาดในราคา25ล้านปอนด์ทำให้เดอะฟรีดอมต้องกลับมาเป็นภาระให้แมนยูจ่ายค่าเหนื่อยต่อในระหว่างที่รอหาทีมใหม่นะครับทั้งนี้ตัวของเจดอนซานโชรับค่าเหนื่อยกับทีมปีศาจแดงอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์และก่อนหน้านี้เจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยต่ำกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหากเกิดการย้ายทีมและนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญทำให้เชลซีตัดสินใจไม่ยอมซื้อขาดไปร่วมทีมนะครับส่วนทีมอื่นๆที่เคยสนใจก็ต้องถอยไปหลายทีมแล้วเพราะว่าไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเจดอนซานโชได้อย่างไรก็ดีล่าสุดทางด้านอัลฟาโลเปลูด้านักข่าวชื่อดังจากสกายอิตาเลียรายงานว่าตอนนี้ยูเวนตุสเป็นเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่กำลังเจรจากับตัวแทนของเจดอนซานโชเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวในการย้ายทีมโดยมีรายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าการเจรจาดังกล่าวประสบความสำเร็จนะครับและข้อตกลงเกี่ยวกับสัญญาก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้วด้วยนะครับหลังมีรายงานว่ายูเวนตุสพร้อมจ่ายค่าตัว25ล้านปอนด์ให้กับแมนยูเพื่อคว้าตัวซานโชไปร่วมทีมแต่ที่ต้องตกลงกันก็คือค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับโดยทางด้านม้าลายได้เสนอเงินค่าเหนื่อยซานโชที่ตัวเลข 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็มีแนวโน้มว่าตัวของนักเตะจะตอบรับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดอะฟรีดอมก็จะต้องอยู่กับแมนยูต่อไป และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่2กรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.